สวัสดีครับทาทา channel ผมพี่น้องเช่นเคยครับผมวันนี้พาพี่น้องมากินปิ้งกบกับตำบักถั่วเมนูโอ้โหบ่ได้กินโดนมากพี่น้อง กบธรรมชาตินะพี่น้องนะผักกระแยงผักกระเสก มีชามีอะไรพี่น้องกับไส้กับตำบักถั่วแซ่บครับบรรยากาศทงไฮ่ทงนาครับพี่น้องดังไฟคือเก่า ฝนตกโอ้โหเป็นอาทิตย์เลยพี่น้อง นี่ว่าสิมากู้มันคือเก่าล่ะมาแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องมา จัดเลยจัดเลยจัดเลย จวดจวดไป ยิงกบน้อยกบน้อยกบบ้าๆนะพี่น้อง ขาอ่อนแสบเสยพี่น้องมาเด้อ อย่าว่าแดดเด้อมันเด้ออย่าว่าเด้อ มือบนกระสาก <coughs> กระดูกกบ บนกระสาก น้องมือขึ้น ฝนสีอวยอ่านแบบพี่น้อง งามงามงาม อืม แซ่บ อืม อืม มันก็เสียงครับ ธรรมชาติล้วนๆถึงฝนเนาะโอ้งามครับ ใส่กับมิตรควัน พื้นเปียก มันมาหุ้มอีปูดอกเอ้ย มันบักทั่ว อืม งามคักบักเอง มันคาแขน มาเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ แดด แดดนี่เฮ็ดงานบ่ได้พี่น้อง มันทรมานอีหลีเด้อพี่น้องการตากแดดเฮ็ดงาน กำลังป่นเด้อ ครับ ตะกี้กินตะกบเลี้ยง มันเทียบ มันเป็นปิ้งถึกๆได้อพี่น้องเนาะ ห้าสิบบาทหกสิบบาท มันนาครบเรื่องเหรอ สองตัว ห้าสิบ อืมหอมตรงให้ตรงหน้า พี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ อืม อย่างชีวิตต่างจังหวัดพี่น้องเอ้ย ต้องดิ้นรน เหมือนว่า <coughs> มันอยู่ ต่างจังหวัดแต่บ่เฮ็ดหยัง นั่นเด้อ มีร้านกับเบิดร้านเด้อ นั่น <laughs> บ่มีหนี้มีสิน ค่าไฟก็ต้องเสียค่าน้ำก็ต้องเสีย นะ เทียบเท่ากับกรุงเทพเลยนะ บางเฮียนค่าใช้จ่าย อืม เหลือที่ไปจำตะแก้วอยู่หั่น <laughs> น่าพี่น้องเนาะ อันนี้ที่เขาหาบ่ได้ก็ต้องซื้อกินนะ มีแอร์แทบทุกหลังคาเรือนเลยเด้อ ห้องแอร์ อืม ครับ มันบอกทั่วกับความดี ขั้นหัว อืมน้ำใหม่ ชั้นทั้งเหลือง แกงน้ำใหม่บ่ตอนเที่ยงนะพี่น้องเนาะ อย่านั่งบ่มี อย่านั่ง อืม ไฟบ่ติดอีก เตือนไฟบ่ติดบ่ได้ลูกได้เมียนำเขาเด้อ ฮ่า ผู้เฒ่าว่า อืม ไปหาเห็ดกับท่านเพิ่นพี่น้อง พระเจ้าไต่อยู่สุดขึ้นเนาะ หาไต่เอา โอ้ ตู้เช้า หาอีก งานเฝ้าอยู่ มันจงให้คนอื่นกินหรือเปล่า ว่าเนาะปัญหาไปขายเนาะ ว่าเป็นบ่ได้หรอวะ ปีละครั้ง ถ้าไปน่ะมันก็เกิดว่า ผักกระแยงแกงใจละมั่ง อืมนี่ละ เที่ยงนี่ละ อืม ช่วยบอกเขาเอายานั่งมาก่อน เดี๋ยวก็จะออกมาก่อน เฮ้ยตู เอาแล้ว ไปแล้ว ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชม ทุกกำลังใจครับผมขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญนะครับเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับผม